ซื้อแม่พันธุ์
ตัวละเท่าไหร่อัน
อันหมูน่ะบ่
เออ
ซื้อมาตัวละสองพันห้า
ออกแม่บ่ฮึอันนั่น
ออกนมแล้วออกเดือนหนึงแล้ว ลูกไม่ให้จะได้ให้จะได้สิลูกนะฮะ
เฮาบ่รู้เพิ่นบ่เห็นแต่เฮาชอบเบิ่ง
เป็นแต่โตใหญ่เนาะ
อืมขาใหญ่เนาะ
อืมขาใหญ่แหมออกมาเคลื่อนนี่ติ
อืม
จักน้ำเสื้อหยังเจ้าของก็บ่จำ
คนแล้วเจ้าพวกเขาเขียนไว้คนแล้วเจ้าพันเขาก็เขียนมีใบมีเนาะ
อืม ผสมไอ้ น้ำเชื่อราคาสองพันบ่
สองพัน
สองพันซีวายอยู่บ่ฮะ
เออเออเออสิแม่นนั่นล่ะ
ซีวายศูนย์เก้าหกบ่
ที่ไร่ที่เว้ย
โอ้โห
แน่แน่แน่
โอ้โหเว้า
เพิ่นมาเบิ่งซื่อๆเพิ่นมาเบิ่ง
เว้าซื่อๆก็ใจหายแท้น้อ
เพิ่นมาเบิ่งซื่อเพิ่นมาเบิ่งลูกเจ้าของ
ไปมาเบิ่งซื่อๆอีหลาเอ้ย
มันมันมันเห็นลูกมันเนาะ
รู้จักฮอดเจ้าของเนาะ เออโอ้ยหักลูก ยายมาเบิ่งซื่อๆดอกลูกเอ้ยเอาอัน
เพิ่นมาเบิ่งลูกเจ้าของซื่อๆ
อันนมนมมันเสมอกันบ่หรือมันหรือมันโตนขางนี่
บ่ บ่ที่แรกเสมอกันอยู่มันดูดน่ะเนาะ
โอ้มันดูดขางนั้นเหี่ยวมันเลยโตนลงมานี่
เออ
อืมว่าแม่สาวลูกแรกบ่เนี่ย
เออ
แต่พอนมมันหัวนมมันยังงามๆอยู่ อืม คนน่ะคนน่ะหิว
เดี๋ยวให้นมเจ้าของ
ไปกินบักลาเอ้ยลูกให้ยายส้มแหน่บักลา บักลาลูกลูกลูกเบิ่งดู
เอาก็ตื่น
ลูกชายน่ะอีหลาเออลูกชายลูกดูลูกเอ้ยตาเขียวใส่คน ตาเขียว
แม่เพิ่น
แม่เพิ่นเฮาเว้าน้ำลูกเพิ่นตาเขียวใส่เฮาบักลา ลูกลูก ลูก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  ลูกเร็ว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 โอ้ยกำลังนอนผู้ละย่ามหิวผู้ละจังสิลูกมากินเนาะ
เที่ยงเห็นว่ามันกำลังดูดอยู่
เออ
มันถือว่าหิว
เออ โอ้ยออกมาก็เป็นเถิกงัวผู้ใด ก็เถิก
แม่นปีนี้
ปีนี้มันเฮ็ดจังใดมันคือเศรษฐกิจมันคือสิจะง้อเถิกแท้ ง้อเถิกล้นตลาดอีกแล้วบัดนี้ ง้อแม่สิอึดนี่
อืมอืม
เบิ่งมันตากินใช่ไหม อืม แม่ชมแน่ชมแน่ลูกเอ้ย
เพิ่นมาเบิ่งลูกซื่อๆเบิ่งลูกเจ้าของ บัดนี้หมูปีนี้ออกมามีแต่ผู้ใดสี่ตัวห้าตัว อันนั้นก็ห้าตัวได้ยังห
<laughs> เอาละ คันเว้าเลี้ยงหมู หมูพ่อใหญ่หานนะ รู้ลูก
อืม
รู้ลูก ลูกได้ได้เดือนกว่าสิเข้าสองเดือนนี่ละ รู้ออกมาเป็นโตเขาลอดเขาลอดคือลูกหมูนี่ละ
เออ
เออหมูก็รู้ลูกก็เป็น
เป็นแล้วเนาะเป็นว่าแค่นี้ยังเป็นเนาะ
อืม อืม อันอากาศหนาวสิได้อาบน้ำอยู่บ่นี่
บ่กันน้อง มือเพิ่นก็จังล่างคอกทีนึง
โอ้มันหนาวโพดเนาะ สองสามมื้อจังล่าง
แต่ว่าหมูนี่มันมักความหนาวนี่มันบ่ได้มักความร้อน
เอาแม่นซะบ่
แม่น
โอ้หมูมาความหนาว
เออ
อืม
หมูนี่มักความหนาว
แนวในในในโตมันไขมันหลายเนาะมันอุ่นอยู่แล้ว <laughs> เออมันเลยมาความหนาว
แต่ว่าคนอ้วนนี่ล่ะแม่นบ่
โอ้โอ้ยอีกสองสามมื้อก็จับขาย จับขายแล้วเอาอันหมูน้อยเขามาซ่อน
สิ้นเดือนนี่แล้ว
เว เวลาเขาจับขายเขาก็ล้างคอกตากคอกไว้ก่อนบ่
ล่างมื้อนั้นเราก็ล่างคอกไว้ปล่อยน้ำทิ้ง
เออ
ปล่อยน้ำทิ้งเขาก็เอาคอกเข้าไปข้างในจับใส่จับใส่เนาะ
เออ
ขึ้นคอกทีเดียวเลย
เออ โอ้แต่สะอ่อนย่ามสิขายหมูนี่แล้วย่ามนับเงินสวดสวดนี่แหละ โอ้ยแต่มันงามหมูก็ได้
ตอนนี้ข่อยสิบโต
พูดน่ะพูดน่ะ สิบโตได้เท่าไหร่ได้แสนกว่าอยู่บ่
ได้เก้าหมื่นแต่ว่ามันทันได้มันทันได้เต็มสี่เดือนค่ะ
ได้เก้าหมื่น โอ้ได้จับก่อน
เพราะว่าเพราะว่าสิเอาซุมนี้เข้ามานะได้จับก่อน
อืมอืมอืมก็เลยเอาออก
ก็เลย
อืม อันนี้จักเดือนนี่
อันนี้ได้สามเดือนกว่าสิ้นเดือนสิพอสี่เดือน
เนี่ย
เออ
เอาคือบ่ปล่อยอันให้มันพอสี่เดือนก่อน
เกษียณพอสี่เดือนพุ่นล่ะ
โอ้สิ้นเดือนนี่เนาะ อืออือเต็งกัน อันอันงัวนี่บ่ได้เอา บ่ได้ซื้อมาเลี้ยงอีกติเอาไว้แม่เดียวนี่ติ
อืมน้ำนี่มันอึดเนาะเกี่ยวกับเบิ่งหญ้าแม่สิ
โอ้ยแม่นอยู่ แต่อยู่หั่นก็ยัง สิบกว่าตัวก็ยังโอ้แต่อีตน ไปหาเล่มกินหญ้าน้ำทงหญ้าก็บ่ค่อยมี
มันนี่ปล่อยไปบ่
ห้ามก็อึดบัดนี้
ปล่อยไปเฮ็ดจั่งใดไป
ปล่อยคนไปนำ นำเลี้ยง อืม อัน เดี๋ยว ออกยากบ่
บ่บ่
ได้เอิ้นหมอบ่
บ่
ออกเอาเองเลย
เออ
โอ้ ออกแล้วแล้วบัดเฮ็ดจั่งใดมันฉีดหวานฉีดยามันบ่
บ่มันสิได้ล่ะเดี๋ยวนี้
ยังบ่ได้ฉีดเอายาให้กินบ่ ถ้าบ่ฉีดก็ซื้อยาให้กินเอาเด้อ ยาคือคนล่ะอยู่หั่นก็ซื้อกาโน่เด้
อืม
ให้มันกินใส่กล้วยมันกินนั่นเช้าอั่นสองแลงสองแต่ว่าคันรุ่นใหญ่สิก็เล่นบักสามสี่เม็ด มันก็สิไปรักษามดลูกมัน
เขาเอิ้นหมอมาเบิ่งให้เชื่อว่าหั่น
อืม
หมองัว
บักละ
บักละ
โอ้ยลูกแน่ลูก
นั่นน่ะมื่นตา
ลูกแน่ อยากเห็นอยากเห็นงัวหน่อยนี่อยากเห็นมันหุ่นห้างมันสิใหญ่บ่
บ่ลูก
พอละ ลาเอ้ย ลาเอ้ยเสยตุย
เสยสุมันอิ่มแล้วเด้มันกินว่าหั่น
โอ้ยบ่ลูกง่ายละ โอ้เสียดายค่ะเป็นตัวแม่นี่เอาไปแต่เลี้ยงเอา
งามปฏิโทเนาะ
โอ้ยงามปฏิโท
สีคือสีแม่มันแลสวย
อืมเอาอยู่นี่มีไข่ขายบ่
มีอยู่
เอา ขายแผงจังได
ยังอร่อยเศร้า
โอ้สิเอาอยู่เอาให้จักแผงเนี่ยออกดีบ่ มื้อละสามสิบหน่วยไก่จักโต
โอ้ไก่บ่แม่นสี่สิบพุ่นบ่
โอ้แสดงว่าตัวไข่ตัวบ่ไข่
เออสิสิแม่น
โอ้หน่วยใหญ่อยู่ตัวล่ะ อือเอาเอาเอาอยู่แผงหนึ่ง
จะมาเอาแก็บบ่นี่ มาเบิ่งโอ้
บ่ มาแวะเบิ่งอันว่างัวออกลูกว่าสิมาเบิ่งงัวออกลูกแล้วไปแต่นั่นมาออกแล้ว คุ้มอยู่บ่เลี้ยงไก่นี่
อือฮึเขาเขาสิเศร้าอยู่
มันกินหลายบ่
ฮะ
มันกินหลาย
เอาหัวอาหารสอบหนึงก็ได้หามื้อแม่นบ่หามื้อก็ได้อัน หามื้อก็ได้อืมหาแผงก็ห้าร้อยกว่าล่ะ
เอาเอาก็อยู่โตโอ้ย
มันล้างสิปล่อยออกอยู่
อืมอืมอืมอันใดบ่เป็นท่าก็ปล่อยออก มันกินหลายอยู่เด้อไก่น่ะ
กินอะไร
แม่นแท้เป็ดเด้อ เป็ดคันแม่นเฮาเลี้ยงอันนี้ดีแต่ว่ามีห้ำเฮาเฮาธรรมชาติเฮา
อืม
คันลองเลี้ยงเบิ่งนี่คันแม่นซื้อให้กินนี่โอ้ยเศร้าเลยเป็ดนี่
บ่บ่
เป็ดนี่แฮ่งโตกินกินอาหารเนี่ย
อันนี้ก็ว่าแต่เฮามาเด้นี่ว่าแต่อันนั้นเปลี่ยนเถาะ มันสิบ่ให้เปลี่ยนแล้วสิฮ้องอย่างนี้
บ่ห้องขอกินสิ
อือ ถ้าดำหมูหน่อยบ่รู้ใช่ไหม
ไปไปเบิ่งหมูหน่อยดู มีแต่แนวกินเงิน
มันได้กินเงิน
เออ แต่ว่าก็ได้น้ำมันนี่ละวะหมูน่ะ เลี้ยงหมูดีกว่าเลี้ยงงัวเด้อ
มันโดน
อีหลีดิ
มันว่ามันโดน
เลี้ยงงัวมันใช้เวลาโดนจะสิเห็นเงิน เลี้ยงหมูนี่ได้เครื่องโตเครื่องก็ยังเฮาก็ยังได้ปีละสองสามรอบอยู่ โอ้ ออกลูกแล้ว อ่ะอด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 นู่นน่ะนี่บ่ได้ว่าได้หกตัวนะ
เออ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แน่แน่เลย
ปะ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 
หก
ออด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 ได้
หกตัวน่ะตายตัวหนึ่ง
ละ หกตัวนี่ตัวเทิกตัว
ตัวตัวแม่ตัวเดียว
เออดีแล้วเดี๋ยวมันเป็นตัวเทิกแล้วมันยังอ้วนมันยังขุนง่าย
อืม มันจังอ้วนมันจังไงไว้เออ
ออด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 
เออ
มาออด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 คนหาซื้อลูกหมูว่าซั่น
อืมอืม
โอ้ยเขาเจ้าหารอซื้อลูกหมู บ่มี โอ้
แต่ว่าอัน
ยแต่แพง
เขาเลี้ยงออกบ่ได้
เอาออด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 
อืมมันก็สิมีอ้วน
โอ้ ยเห็นแต่คุณด่างสิงงบงบนี่มาพี่มา มาแล้วแล้ว มาชมดูดิอูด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  นี่กำลังเป็นตัวสร้างอูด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  คูรูคีรีอยู่เนาะ
แต่ว่าได้หน่อยขนาด
พาด น่าจะออกยังหน่อยจักสิบตัวเนาะ
เทียบก้อนน่ะสิบเจ็ดตัวจะเสียบ่
ปาดสิบเจ็ดตัว
เทียบบ่ เออ
เอาละเที่ยนี่มันเป็นหยังมันก็เลยหน่อย
กระจังว่าหั่นล่ะ
มันบ่แน่นอนเนาะโอ้ลูกหมูแม่
เทียบ
คูรูคีรีโอ้
คัน คันแรกเก้าตัว
อืม
คันที่สองน่ะอันที่เจ็ดนี่คันที่สามนี่
เออได้จักสุดแล้วนี่
หรือสามนี่แหละสามสามชุด
โอ้แต่ว่าหมูนี่เขาจะว่าได้เป็นสิบสุดอยู่ดีเนาะ
โอ้ยได้จนมันเฒ่าคนเลย
จนมันเฒ่าเนาะ
มันข่อยซ่าต้องข่อยเลี้ยงมาจนมันเฒ่า
เอ๊ะมันเป็นหยังสุดนี่ได้หน่อย
อะ
มันเป็นน้ำอากาศบ่ฮะ
เป็นน้ำอันนั้นเป็นน้ำปีมันบอกว่า
เป็นน้ำปีเป็นคือเฮาเลี้ยงช่วงช่วงนั้นเนาะ
อัน ของพ่อตุโป้ก็ได้อัน ห้าตัวหกตัวของเอเอลคือกันว่าสั่น
อืมมันเป็นน้ำปีมันผู้ใดดวงดีก็จังได้หลาย
ถามข่าวเขาเจ้า เออแม่น
ว้าเป็นแต่แพงแต่กูรู้อยู่
กำลังสิหัดเป็นบักกล้วย
อื มอืม กำลังสิได้พอเดือนทีนี่
สิ้นเดือนนี้แหละ
สิ้นเดือนก็ได้เดือน
จะได้ออกจากแม่แล้วนี่
ป้าดคืองามจัง โอ้คืองามแต่นาคูรูคีรีอยู่
นี่ตัวตัวสมไปเลย
โอ้ยอันซุ่มซุ่มนั่นบ่มีลูกบ่หั่นซุ่ม
กำลังมีลูกหันละแม่อันแม่ซุ่มนั่น
โอ้บ่ใส่ใส่ตัวใดแม่ซุ่มนั่นมันก็เป็นสีอันผสมสีน้ำตาลน่ะ
เออ
แม่ใด แม่คือขาวเบิดอยู่ มันต้องเป็นน้ำน้ำเชื้อมัน
เป็นน้ำน้ำเชื่อมัน
ตัวนั้นบ่แม่นท้องได้สองเดือนแล้วบ่นี่
กันพ่อกันสมมือเดียวกันเลย
บ่โอ้ โอ้สิล่ะค่ะมีหมูอันแม่พันธุ์ไว้เนาะ
เพราะว่าเขาไปได้ซื้อลูกมัน
สำบาย อือจังบ่ได้ซื้อลูกมัน ลูกออกมาก็เลี้ยงเอาลูกมันขาย แม่นก็สมไปเรื่อยๆ
จังว่าอีอันนั้นมันถามอีหู มันว่าหน้าแบไม่ลูกหมูบ่ซั่นเด้อันแยกกันที่น่ะ
อืม
แม่ละอันอันตัวละสองพันบ่ขายก็เอา แยกกันที่
เป็นที่ใดนะ
เอาจันที่น่าดีเลย
เป็นหยัง
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหมูแม่พันแพงซั่นเอาว่าซื้อไปเลี้ยงต่อก็มาสิได้เนาะลูกมันก็เลย
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหมูแม่พันธุ์มาน่ะมันแพงอีหูมันมาถามหาหมูลูกหมูน้ำข่อย
ซื้อหมูแม่พันธุ์มาแพง
เออ เออบ้านในลูกมันน่ะสองพันสิบ่ขาย
สิขายเท่าไหร่
สิขายสองพันกว่าซั่นโอ้โห
เออ
ว่าเอากูเอาไปเลี้ยงเขาสิได้หยังแม่นบ่
เออ
เอ้ย มันว่าแค่นั้นน่ะบ่ขายมันว่า
โอ้
ซื้อแม่มันพันอันนี้แม่นก็ซื้อสองหมื่นพุ่นน่ะเนี่ย
นี่
อืม
ซื้อมาตอนมันท้องอยู่บ่
เขาจะว่ามันสมแล้วแม่นบ่บัดนี้สมบ่ติดบัดนี้เจ้าของนั้นมาสมไหม
เออ โอ้ซื้อสองหมื่นพุ่น
สองหมื่นสองพุ่นน่ะ
ซื้อน้ำไผ่เหรอนี่
ซื้อน้ำอืมอืมไอ้ฟาร์มซื้อบ้านใดอำเภอบ้านดุงพุ่นอืม
โอ้ ซื้อจากฟาร์มเขาโอ้มันแพงตัว
เออให้เขาจะเอามาส่งอืม
จากฟาร์มมันแพงเด้อแต่ลูกหมูยังแพง
เนี่ย
อือเขามาส่งเฮาบ่
เอาเออเขาจะเอารถเขาจะมาส่ง
อืม โอ้จักยามใดสิได้ลูกหมูจังซี่เนาะอยากได้
ขนาดแบบนี้เขาขุนมันก็บ่อันนั่นเนาะ
ก็เริ่มสิเลี้ยง อืม
อืมมันก็ดีแล้วก็
โอ้ยเนาะแต่ที่ลูกหมูได้หน่อยเนาะ
น้อยมันน้อยจะเก้าตัวเนาะก็สั่นแปดตัว
อือ เก้าโตสิบโตเลี้ยงไป เป็นชุดๆไปก็ได้เงิน อืมค่ะค่ะไปไปเอาไข่ ไข่ไปไปไปเฮ็ดกินกัน อืม
มันเข้าบ่ได้ไป ย่างขึ้นอยู่
เอาโล่งเห็ดยังพันเห็ดแล้วตัวนี้โล่งใหม่
บ่ ไปเฮ็ดหยังแหน่
<laughs> เวียกหลายสิ
เราเอาไปทอดไป
<laughs> อ่า เฮ็ดหลายอันหลายอย่าง อันปลาอยู่สาหลายๆนั่น คือบ่ค่อยเห็นล่ะเดี๋ยวนี้ โอ้มันลี่ อืม เออ เลี้ยงงัวขุนน้ำดิพี่น้องคอกนี่ เลี้ยงชะโลเลพันธุ์ใหญ่ ขุนงัวขายน้ำงัวชะโลเล มีห้าโต เอาเพิ่นขุนมาหลายปีแล้วพี่น้องเนาะเลี้ยง ขุนมาหลายปีแล้วขุนแล้วก็ขายขุนแล้วก็ขาย ขายแล้วก็ซื้อไม้มาขุน เฮ็ดหลายอันหลายแนวพี่น้องเกษตรกรทุกที จ้ะพี่น้อง ขุนงัวขาย คอกก็เป็นคอกบ้านๆแหละพี่น้องคอกไม้ คอกบ้านๆคอกโบราณโบราณเฮา โอ้ยพี่น้องนี่ห้ำห้ำกระบดแจบผสมห้ำพี่น้อง มันอึดห้ำอึดเข่า อ้อหมักท่านกองเอเล่ ทางคนก็แจนั่นก็แม่นโล่งเห็ดแต่พี่น้อง โล่งเห็ด มันกำลังอบ มันกำลังอบโล่งเห็ดพี่น้อง อบโล่งเห็ด ปลูกเห็ดขายน้ำพี่น้องปลูกเห็ดโล่งเลื่อน ปลูกเห็ดอันเฟื่องน้ำจ้ะพี่น้องนี่ จ้าพี่น้องเอ่อสำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าหาแนวใหม่พี่น้องเบิ่งใหม่นะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณแม่นี่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง